สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้จะมารักษาต้นทุเรียนที่ป่วยครับ แบบอาการสาหัสเลยวันนี้ต้องดูที่ว่ามันจะรอดไม่รอดติดตามเลยครับ ฉีดยา นี่พ่นยาเคลือบแผล ดูเอาครับพี่น้องต้นนี้สาหัสเลย ต้นใหญ่ด้วย แต่ เนี่ยเป็นปีที่แล้วอะรักษาอยู่ เป็นบักหลายเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็เลยจัดเต็ม ดูที่ว่ามันจะฟื้นไม่ฟื้น แต่ต้นมันไม่ ไม่ไม่เท่าไรดอกแผลแผลอยู่แต่ก็โคนอย่างเดียวครับพี่น้อง ต้นใหญ่อยู่ครับต้นนี้ปีนี้ก็ได้ สามร้อยกว่าลูกครับ เจ้าพงเชื้อรา มาช่วยทาด้วยพี่น้องเอ้ยทำหาดู มันป่วยแรงก็เลยเอาผงผง กันเชื้อรามาทาด้วย เอายาด้วย สองสามอย่าง พี่น้องก็ต้องทาอย่างเงี้ย กันเชื้อราไว้ จากนั้นก็จะเป็นเบาหรือเปล่าก็ไม่รู้หรอกทำทำดูครับพี่น้อง ต้นนี้สาหัสครับ สาหัสเลยก็ต้องหว่านเชื้อรา หว่านกันเชื้อรา หว่านเนี่ยครับหว่านกันเชื้อรา มันสาหัสแรงโคตรต้น กันเชื้อราไว้ ก็รักษาดูแล้วพี่น้องเอ้ยว่ามันจะได้หรือไม่ได้ จะผ่านหรือไม่ผ่าน นี่ครับพี่น้องรากมันจะอยู่แบบนี้แหละครับพี่น้อง เนี่ยว่ามันจะ ว่าเลยเลยหวานเชื้อราช่วยจะเก็บผ่านหรือไม่ผ่านหรอกนะรากมันก็อยู่ดีอยู่ครับพี่น้อง แต่รากเป็นสีน้ำตาลแล้ว นี่ก็เป็นสีขาวมีสีขาวด้วยนี่ครับพี่น้อง เลยต้องทำป้องกันไว้ นี่ครับพี่น้อง รากมันออกหากินมันเป็นสีน้ำตาล ต้นก็ต้นใหญ่อยู่พี่น้องอยู่ หนึ่งครับ ต้นนี้ก็เงาคือกัน จะได้มารักษาดู จะทำคือกันเลยพี่น้องต้นนี้ก็เงาคือกัน ครับเนี่ยต้องเคลียร์ดูโคนอย่างนี้เองก่อนเคลียร์ดูเคลียร์ดูเสร็จเราก็ใส่ยาไว้ เนี่ยพี่น้องใส่ กันเชื้อราไว้ ถ้ารอดก็กำไรอะตัวนี้ นี่ครับพี่น้องตอนนี้ป่วยมันหายแล้ว พอหายแล้วก็ต้อง ก็ต้องใส่กันเชื้อราไว้อีกต้องเคลียร์ดวงไงครับพี่น้อง เคลียร์ดวงแล้วก็ใส่กันเชื้อราล็อกไว้ ครับตอนนี้ก็ถือว่าหายแล้วครับนี่ นี่ก็มีแต่ยากันเชื้อราเนี่ยที่ใส่ไว้ ตั้งแต่ปีที่แล้วครับพี่น้องกำลังเอามาลือใส่ใหม่ครับ ใส่ปีละครั้งสองครั้งแล้วพี่น้องแต่ว่าโซนอื่นเขาใส่ปีละจักครั้งก็ไม่รู้แต่นี่ใส่ปีละสองครั้ง นี่ก็ใส่ยาน้ำก่อน ยาน้ำ ฆ่าเชื้อราก่อน ช่วยกันหลายๆทาง ครับช่วยกันหลายๆทางเอา ก็ใส่แบบผงครับ ใส่แบบผง ใส่แบบแบบผงนี่มันได้นานครับได้สามสี่เดือน เพราะว่าไม่ต้องไปกลบมันเลยปล่อยให้มันธรรมชาติมันทำกันเอง คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ครับพี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหนุมานลุยสวนด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย